แล้วส่วนของพี่ๆ Group Leader ทั้ง4คนมีอะไรอยากจะฝากผู้ปกครองหรือน้องๆที่สนใจคอร์ส Summer บ้างไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ เดี๋ยวเฟย์ขอเริ่มก่อนแล้วกันค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะมี2ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกเลยก็คือจะเป็นทางด้านของว่าถ้าไป Summer อะค่ะ ปกติเราได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ Group Leader ทั้ง4คนนะคะ รวมเฟย์ด้วยเดี๋ยวเราคิดสักคนละ2 skill ไหมคะว่าเราไปแล้วเราเด็กๆเราได้ skill อะไรบ้างดีไหมคะ จะได้แบบว่าจะได้แชร์กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ หลักๆเลยทุกคลาสนะคะ ทุกคอร์สที่ไปอ่ะ evidence ที่จะเอามาเสริมทักษะเสริมโปรไฟล์ตัวเอง ในการเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยการโชว์ในเรื่องของสิ่งที่เรา born to be ทางด้านโทน art ทางด้านโทนของ academic path career path ต่างๆเนี่ย อันนี้มันโชว์ออกมาได้อยู่แล้ว การสร้าง passion ในเรื่องสิ่งที่เราสนใจ สิ่งที่เราเก่งจริง รักจริง มีความสุขจริงๆนะคะ ก็สุดท้ายก็คือ show interest อย่างที่บอกไปโชว์ความสนใจในตัวตนของเราเองออกมา เพราะว่าวันหนึ่งที่เรา apply สิ่งพวกนี้มันคือ evidence ที่จะเอาไปเขียนใน personal statement เวลา interview ต่างๆนะคะ ใครมีอะไรเสริมไหมคะ
ก็อันนี้จริงครับผมเพราะว่าอย่างน้องคนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเด็ก homeschool ที่ Krutoo เดี๋ยวนี้แหละที่ไป university กับพี่มาเนี่ยก็ วันแรกๆที่น้องเริ่มเขียน personal statement เนี่ยเหมือนกับยังไม่ค่อยมีไอเดียยังไม่เห็นอะไรแบบ แต่พอกลับมาเสร็จปั๊บเนี่ยวันนั้นได้นั่งคุยกับครูปองครูปองก็บอกว่าเฮ้ยน้องกลับมาที่น้องเขียนเป็นแบบ ไหลแบบไหลได้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออเนี่ยหนูเคยไปจอยที่นี่มาแล้วหนูได้ประสบการณ์หนูได้ความมี passion หนูได้เพื่อนๆที่สามารถจะทำให้หนูไปถึงตรงนั้นตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมาแบบเหมือนน้ำมาเลยอะ ผมแบบเฮ้ยวันแรกก่อนที่จะไปวันที่กลับมามันคนละเรื่องมาเลยนะแล้วก็คือเจ๋งจริงๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็อยากจะลอง เผื่อแบบว่าถ้ามี evidence ต่างๆเนี่ยครับผมเผื่ออาจจะเป็น ไลฟ์ต่อไปเนาะเราอาจจะมาแชร์กันก่อนนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างต่อคนหนึ่งขึ้นมาให้เห็นก่อน
ใช่ ของครูจูนกับครูกุ๊กล่ะคะ ถ้าเป็นเรื่องของ evidence ก่อน
อย่างตัวเด็กเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบที่แบบเขารู้ว่าเขาชอบ art อยู่แล้วเนาะแต่พอเขาได้ไปทำได้ลงมือทำมันมีหลายๆอย่างที่เขาได้ทำหลายๆ skill ที่เขาได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เขามี inspiration มากขึ้นมี passion ในการที่จะทำอันนั้นมากขึ้นเด็กๆหลายๆคนที่คุยอะค่ะเด็กๆที่พาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าผมรู้แล้วว่าผมจะไปในทิศทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เขาแบบเขารู้แล้วว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเพราะฉะนั้น ตอนวันที่เขาจะขึ้นมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เขาโฟกัสได้ง่ายมากขึ้นพอคุยๆแล้วก็แบบว่าเออถ้าเกิดผมพอรู้แหละว่าผมชอบแบบนี้แต่ว่าพอได้มาทำจริงๆก่อนหน้านี้ไม่ได้เคยทำแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้เห็นภาพแต่พอ หลังจากนั้นพอได้มาเข้าที่นี่แล้วพอมันก็เห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้มากขึ้นว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรมันก็ชัดเจนมากขึ้นในการ born to be ของเขาค่ะ
ของครูกุ๊กก็คะเด็กเล็ก
ค่ะ ค่ะของกุ้งก็คือเด็กที่ไปส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็กเนาะแล้วเราก็โฟกัสกลุ่มเด็กเล็ก
<chuckles>
มันจะไม่ได้มีแบบ เป็น evidence ชัดเจน นั้นหรอกว่าเขา
ชัดเจน
born to be หรือเขามี passion ในสิ่งนั้นจริงๆไหมแต่กุ้งมองว่ามันเป็นเหมือนกับประตูบานแรกที่ถูกต้องในการที่เขาจะไป explore ตัวเองต่อว่าอันเนี้ยมันใช่ไหมมันเป็นเหมือนกับเหมาะมันจะเป็น general อ่ะมันคือเหมาะกับกลุ่มเด็กเล็กเพราะว่ากลุ่มเด็กเล็กคืออยู่ๆจะให้เขาแบบไปฝึกงานเลยไปหา work experience เลยโดยที่เขายังแบบ สิ่งนั้นคืออะไร
ไม่รู้อะไรไม่เคยทำ
เขายังไม่รู้จักเลยด้วย ซ้ำอย่างเงี้ยค่ะมันไวเกินไปสำหรับช่วงอายุของเขางาน เขาเริ่มจาก general ก่อนคือเริ่มจาก ชอบวิชานี้ interest ในวิชานี้รู้สึกว่าอยากลองไปเรียนในวิชานี้โดยตรงโดยอาจารย์ที่มีคุณภาพโดยตรงอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นมันก็จะเริ่มไต่ระดับขึ้นไปว่าจากวิชาที่ชอบอ่ะวิชานี้มันเอาไปกุ้งขอยกตัวอย่างคอร์สนึงที่หาเจอที่อื่นได้ค่อนข้างยากคือไอตัว astrophysics ของคุณคอร์ดอย่างเงี้ยมันเป็นวิชาที่หาเรียนที่อื่นได้ค่อนข้างยากนะคะในระดับกลุ่มเด็กเล็กด้วยอย่างเงี้ยค่ะ คือ astrophysics เขาจะเริ่มจากการให้ได้รู้ว่าฟิสิกส์วิชาฟิสิกส์ที่เด็กจะได้เรียนอ่ะมันเข้าสู่ทาง astronomy ได้ยังไงบ้างมันไปสู่เรื่องของดวงดาวเรื่องของจักรวาลมัน cover ตรงไหนยังไงบ้างเนี่ยค่ะคือมันเริ่มจากจุดไม่เรียกว่าจุด step ตั้งต้นก่อนที่จะแบบเอ้ยบอกว่าตัวเองสนใจอยากเป็นนักดาราศาสตร์แต่ว่าการจะเป็นนักดาราศาสตร์น่ะคุณต้องเรียนอะไรบ้างอย่างเงี้ยไอ้ basic skill สิ่งที่คุณต้องได้มีอ่ะคุณมีหรือยังซึ่งอันเนี้ยของขอนมันจะย้อนกลับมาตรงจุดที่มันเป็น basic skill ตรงนี้ค่ะเริ่มจากฐานรากของวิชาหรือของ career อาชีพนั้นๆว่าถ้าคุณสนใจอาชีพนั้นๆอ่ะคุณเริ่มจากตัวของวิชาที่มันเป็น general ของก่อนที่จะไปสู่อาชีพเหล่านั้นอ่ะ คุณเข้าใจหรือคุณชอบในวิชาเหล่านี้จริงๆใช่ไหมแล้วก็ค่อยลงลึกไปในระดับ ของคอของ career ตัวนั้นเพิ่มเติมค่ะมันจะเป็นเหล่านี้มากกว่าหรือยังมีคลาสของเด็กที่ลงเป็นตัว engineering อย่างเงี้ย เขาก็จะได้ครับน้องก็มาเล่าให้ฟังอ่ะว่าในคลาสบางทีครูก็ให้พับกระดาษเป็นเครื่องบินเหมือนที่เราเล่นกันทุกคนนะคะแต่ว่าคือไอ้พับกระดาษเป็นเครื่องบินอ่ะคือเขาก็จะสอนหลังในเรื่องของแรงโน้มถ่วงเรื่องของแรงดันอากาศว่าการทำงานของเครื่องบินจาก basic อ่ะมันต้องทำงานอะไรยังไงอย่างเงี้ยจากไอ้การพับกระดาษที่เด็กได้ลองทำเนี่ยแหละค่ะคือมันเริ่มจากสิ่งที่มันเห็นได้ง่ายๆใกล้ตัวแล้วก็เป็นความรู้ที่มันไม่ได้ยากเกินช่วงอายุของเขานะเพราะงั้นมันเป็นโชว์ตัวแรกก่อนว่าไอ้ interest ที่คุณสนใจจริงๆอ่ะมันใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช่คุณก็ลงคอร์สที่มันมีความ intensive มากขึ้นต่อไปในอนาคต เพราะงั้น Concord จึงเหมาะกับเด็กกลุ่มนี้ กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราชอบ ที่เรารู้สึกสนใจอ่ะมันใช่ที่เราต้องการจริงๆไหมมากกว่า
ได้ค่ะ ก็งั้นเราขอคนละ2 skill สำหรับ Group Leader นิดนึงค่ะ ให้น้องปอทราบนิดนึงว่าเราไปแล้วเราได้อะไรบ้าง เริ่มจากพี่ทีก่อนก็ได้ค่ะ2 skill
skill หลักๆเลยที่เด็กนี่คือยังไงที่เด็กๆได้หรือว่าที่เราได้จากกลุ่ม leader
skill ที่เด็กได้ค่ะ คิดว่าแบบเด็กได้กัน
ที่เด็กๆได้เนาะ อย่างแรกเลยที่คิดว่านะเด็กๆได้เห็นแบบการ decision making เลยค่ะ เพราะว่า แต่ละสาขาแต่ละอาชีพอะผมมันก็จะมีจุด critical ที่มันต่างกันเนาะที่เฮ้ยตอนนี้มันถึงจุดตรงนี้แล้วมันต้องตัดสินใจแล้ว นะครับเราจะตัดสินใจแบบไหน เพราะต้องคิดนั่นนี่นู่นแล้วนะครับอย่างนึงก็คือมันคือ problem solving นั่นแหละ ว่ามันมาเจอปัญหาแบบนี้ปั๊บเลยปั๊บแล้วมันจะแก้ปัญหายังไงจากการตัดสินใจของเขาแล้วมันก็ต้องรับผลมัน ตามมาให้ได้ว่าเราตัดสินใจอย่างนี้ไปแล้วเลยทำอย่างนี้อย่างนี้ไปแล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องรับให้มันได้ อันนี้คือเห็นเลยว่าเด็กๆได้เห็นตรงนี้มาแน่ๆ นะครับ สำหรับเด็ก
ขอต่อได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะ
ได้ค่ะอย่างส่วนของ art อย่างเงี้ยค่ะสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าสำคัญมากๆคือ ทีมเวิร์กก็อย่างที่บอกว่ามันทำงานมันทำหลายๆคนเนาะมันไม่ได้มีงานเดียวที่เอามาประกอบกันแล้วมันจะเป็นชิ้นงานชิ้นหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในสำหรับครูจูนที่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่า time management ค่ะคือการทำงานแต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาไม่มีการคิดวาง plan ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่จะทำผลงานชิ้นหนึ่งมันจะต้องมีการ ปรับตัวให้ได้เข้ากับ time management ที่เขากำหนดไว้เนาะซึ่งมันเอากลับมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เด็กได้คิดวิเคราะห์แล้วก็ดูว่าอะไรควรทำก่อนหลังเพื่อที่ให้ผลงานมันออกมาสมบูรณ์แบบด้วยแล้วก็ สำเร็จด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ time management ถือว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ได้ค่ะ กุ๊กก่อนไหมคะ
ได้ค่ะ ก็คือ skill ส่วนใหญ่ที่เห็นได้ชัดๆของกลุ่มเด็กที่ไป summer ของทางกลุ่มนะคะ มันจะเป็นพวกกลุ่ม soft skill เนาะก็คือตัวหลักๆเลยก็คือตัว self management นะคะก็คือ responsibility อ่ะก็คืออย่างที่พูดเลยคือ Concord ส่วนใหญ่ที่ไปคือกลุ่มเด็กเล็ก เพราะงั้นเด็กเล็กคือกลุ่มของเด็กที่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาที่ออกเดินทางคนเดียว ที่ได้ออกไปใช้ชีวิตตามลำพังที่ไม่มีผู้ปกครองอยู่ด้วย เพราะงั้นเขาต้อง Manage ตัวเองค่อนข้างเยอะเริ่มตั้งแต่แบบต้องตั้งนาฬิกาปลุกตื่นเองให้ได้ในทุกวันอย่างเงี้ยค่ะหรือต้องรู้ตารางตัวเองว่าตัวเองจะต้องเรียนอะไรในวิชาถัดไปต้องเรียนไปถึงไหนต้องถ้าต้องการอันนี้ต้องไปหาใครคือมันเป็นฝึกในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือการจัดการตัวเองค่อนข้างเยอะมากหรือบางทีมันก็จะมีปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะเนาะน้ำร้อนไม่ไหลมีนู่นมีนี่อะไรเงี้ยต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะคือเด็กจะต้องได้แก้ปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างมากไอ้เรื่อง self management น่ะคือสิ่งที่ เด็กทุกคนที่ไป Summer ความจริงต่อให้ไม่ใช่คอนคอร์ดนะไม่ว่าจะไปคอร์สไหนทุกคนจะต้องได้รับ skill ในการที่ได้ลองฝึก
โอเค
skill ตัวนี้แน่นอนนะคะกับอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้สังเกตคือน่าจะเป็นเรื่องของ communication skill ค่ะเพราะว่าด้วยคลาสของการเรียนคอนคอร์ดน่ะมันเป็นการเรียนแบบ academic อ่ะก็คือเรียนในห้องเรียนนะคะและห้องเรียนอ่ะ maximum ให้ไม่เกิน15คนต่อคลาสเพราะงั้นครูจะมี contact มีอะไรอ่ะการ ปฏิสัมพันธ์กับเด็กเยอะมากและทุกคนจะต้องได้โต้ตอบทุกคนจะต้องได้ทำโปรเจกต์ของตัวเองหรือทำชิ้นงานของตัวเองแล้วต้องได้ present อ่ะมันฝึก skill ของการที่เราได้ present สิ่งต่างๆกับเพื่อนกับครูที่ไม่เคยรู้จักไม่คุ้นเคยเป็นคนต่างชาติต่างภาษากันค่อนข้างเยอะเรื่องของ communication skill คืออีกสิ่งที่สังเกตได้ว่าน้องๆทุกคนจะง่ายๆคือวันที่มาเจอกันวันแรกๆอ่ะ เขาจะไม่ค่อยพูดหรือเขาไม่รู้ก็เข้าใจว่าเขาอาจจะยังไม่สนิทนะไม่รู้จะยังไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าอะไรค่ะแต่พอวันสุดท้ายจะเป็นอีกเรื่องนึงคือเขาจะสามารถกล้าที่จะ present ตัวเองมากขึ้นแล้วก็มี communication skill ที่ดีขึ้นมากๆนะคะจากการที่ได้ลองไปหาประสบการณ์ใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะคะโดยที่มีคนคอยเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงมากกว่านะคะมีครูมีเพื่อนๆที่ช่วงอายุไล่เลี่ยกันหรืออายุมากกว่าเขาอย่างเงี้ยค่ะที่คอยได้ใช้ชีวิตด้วยกันในช่วงเวลาประมาณ2สัปดาห์ครึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ของเฟส2อันสุดท้ายนะคะ เป็น self develop ค่ะ ทุกๆคอร์สที่ไปค่ะ มันคือการพัฒนาตัวเอง เอาจริงๆว่า skill ที่พวกพี่ๆทุกคนพูดมา หรือเราทุกคนพูดไปเมื่อสักครู่นี้มันก็คือ cover ทั้งหมดเลยในการพัฒนาตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
adaptability เพราะการเจอเพื่อนใหม่ การเจอสังคมใหม่ การเจอที่อยู่ใหม่ หรือเจอใครใหม่ๆ มันคือการปรับตัว เด็กๆทุกคนอาจจะต้องปรับตรงนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็น skill เพียงส่วนน้อยมากๆเลยที่เด็กอะค่ะอาจจะได้สอดแทรกในการเขาเรียกว่าไป Summer แต่ความจริงมันอาจจะมีเยอะกว่านี้ แต่แค่เราไม่ได้พูดออกมาณวันนี้นะคะ เพราะว่าถ้าอธิบายวันนี้ยังไงก็ไม่หมดอยู่แล้วค่ะ ยังไงเนี่ยนะคะ อีกอย่างนึงที่เฟย์ขออนุญาตขอฝากนิดนึงนะคะครูปอนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ทั้ง4คอร์สที่พวกเราทั้ง4คนที่เป็น group leader อะค่ะ พูดคุยกันไปนะคะ ตลอดประมาณแบบเกือบ1ชั่วโมงเลยนะคะ เราเนี่ยนะคะ ขออนุญาต โชว์นะคะ ข้อมูล detail คอร์สของปี 2024 ให้นิดนึงเผื่อใครรู้สึกฟังเราทั้ง4คนที่เป็น group leader แล้วอยากไปคอร์สใดคอร์สหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็ให้ติดต่อกลับมาตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ มีใครอยากจะเสริมอะไรไหมคะ
ความจริงก็เสริมแบบภาพรวมใหญ่ๆดีกว่าค่ะ คือเรายกตัวอย่างวันนี้เรามาคุยกัน4คอร์สแต่ความจริงอะค่ะทางที่ APSthai ที่มีคอร์สที่มากกว่านี้อีกเยอะมาก ซึ่งอาจจะมีความเหมาะสมกับเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ แต่เวลาเราพูดถึงว่า academic part career path หรือว่า skill path อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่า เด็กแต่ละคนคิดว่าควรจะต้องไปทาง way แบบไหน หรือแม้กระทั่งตัวที่เป็น career path ในวันนี้ค่ะ จะเห็นว่า ProEd ก็เป็นเน้น career Invest in ก็เน้น career ถ้างั้นควรจะเป็นที่ไหนดี ซึ่งอันเนี้ยเวลาเราแนะนำค่ะอยากจะบอกว่าเด็กแต่ละคนมันมีโอกาสที่เหมาะกับคอร์สแต่ละคอร์สไม่เหมือนกันนะคะ เพราะงั้นสิ่งแรกสุดที่ต้องเน้นย้ำเสมอก็คือมาคุยกันก่อนนะคะ มาสอบถามข้อมูลกันก่อนก็ได้ว่าน้องตอนนี้อายุเท่านี้มีความสนใจเรื่องนี้หรือมีปัญหาเรื่องนี้คิดว่าต้องไปคอร์สไหนดีที่น่าจะช่วยได้อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันมีคอร์สมากกว่านี้ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองค่ะ ในการที่เราเอามาโชว์วันนี้เนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ชั่วโมงครึ่งแล้ว คือถ้าท่านเล่าทุกคอร์สน่าจะยังอีกนานมากๆนะคะแต่แค่จะบอกว่าเรามีคอร์สอีกเยอะกว่านี้มากๆนะคะ
ยาว
ซึ่งอาจจะเหมาะกับน้องๆแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็เข้ามาพูดคุยกันก่อน ติดต่อมาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ หรือถ้ายังไม่รู้เลยเหมือนกันว่าเราเหมาะกับคอร์สไหนก็เนี่ยค่ะ ก็คือมาคุยกันก่อนได้ แล้วก็จะแนะนำให้ ซึ่ง
ใช่
เวลาเราแนะนำแล้วก็มาจาก ข้อมูลเนาะ จาก fact แล้วก็จากประสบการณ์ที่เรามีโอกาสได้ไปดูแล แล้วก็จาก feedback ของเด็กๆที่ได้ไปร่วมในคอร์สนั้นเองจริงๆ มาเล่าให้ฟังด้วยได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณครูกุ๊กมากเลยค่ะครูปอมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ขอบคุณมาก อืม ไม่มีแล้วค่ะเพราะเนื่องจากว่า Summer ทุกอย่างเช่นพี่ group leader 4คนเนี่ยค่ะที่มาพูดวันเนี้ยให้ข้อมูลแน่นๆมากๆนี่ถ้าเป็นผู้ปกครองแล้วมีลูกเนี่ยก็คงต้องส่งไปสัก summer หนึ่งแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ ก็ วันนี้ก็ เราทั้ง4คนนะคะขอบคุณครูปอมากๆเลยค่ะที่มาถามคำถามนะคะเพราะว่าเราจะได้แนะนำให้ถูกจุดกับผู้ปกครองด้วยว่าเขาต้องการอะไรแบบไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคงั้นก็
ก่อน จากกันขอแจ้งนิดนึงค่ะว่าเทปนี้จะเป็นการอัดไว้ล่วงหน้านะคะอย่างเดิมค่ะถ้าเกิดใครมีความสนใจหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น
ได้ค่ะยินดีค่ะ
LINE แอด Facebook หรือเป็น โทรศัพท์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรายินดีให้ข้อมูลนะคะยังไงวันนี้ขอฝาก Summer Course ไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดต่อเรามาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณครูปอครูเฟย์ครูกุ๊กครูทีค่ะโอกาสหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไรหรือว่ามีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังรบกวนติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ